โอ้โห โปรมาอีกแล้วครับ อันนี้เป็นโปรล็อกหัวเลย โอ้โหสัตว์ โอ้ยิงรัวนะครับ สัตว์ หา กูอยากไปนี่หาสี่ขีดนะครับ DrEA โปรล็อกหัว
Let's go.
เฮ้ย เปลี่ยนผิด โอเค โอ้ย รอมนี่กู ไอ้เหี้ยนี่ กากเอ้ยมันอยู่ป่าวะออกไปแล้ว